ชีวิตเราไม่ใช่หมูใช่หมานะเอาเชื้อโรคมาให้เราแล้วก็ทิ้งให้เราตายอยู่อย่างนี้เหรอติดตายอยู่อย่างนี้เหรอมันไม่ถูกต้อง ยาก็ไม่ได้ฉีด ไปลงทะเบียนก็ยังไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง คือเคสแรกเนี่ยคือศพเขาเป็นโควิด เขาหาวัดมาประมาณ10หรือ20วัดเนี่ยในฝั่งธนบุรีเนี่ย คือไม่มีวัดไหนรับเขาเลย เขาก็เดินหาจนมาถึงที่วัดเนี่ยเขาบอกลุง ช่วยเผาให้หน่อยเถอะญาติหนูเป็นโควิดแม่หนูเป็นโควิดไม่มีวัดไหนรับเลย เราก็เอายังไงดีก็เลยไปถามเจ้าอาวาสบอกว่าสงสารเขานะเขาเดินมาไกลมากแล้วหาวัดมาเยอะแล้วไม่มีใครเขารับเขาเลย เขาบอกว่าอาจารย์บอกว่า แล้วแต่กู มันอันตรายนะบอกไม่เป็นไรพวกพระทั้งหลายก็อย่าลงมาใกล้ปิดประตูพระที่จะลงมาสวดก็เอาพระหนุ่มๆที่ไม่เป็นไม่แข็งแรง ไม่เป็นโรคไม่เป็นอะไร ถ้าคนไหนกลัวคืออยู่ในห้องอย่าออกมา เพราะ
แล้วกลัวไหมคะ
ก็กลัวนะ กลัวแต่ว่า ความสงสารเขาอะเขาหาวัดไม่ได้
ตอนนั้นจัดการยังไงลุง
ก็จัดการก็เอายังไงดีก็คือ หาเสื้อกันฝนเนี่ยโยมแถวหน้าวัดอะไรเนี่ยวิ่งกันกลัวเราเป็นอะไร หาเสื้อกันฝนหาถุงมือไอ้ที่ไอ้ ทำอาหารน่ะ ก็มาใส่อย่างนั้นน่ะ กันได้ไม่ได้ลุงก็ไม่รู้ อ้าวคนเขามองไปตั้งใส่รองเท้าแตะก็ลุงไปถ่ายรูปใส่เล่น TikTok มันก็เลยน่ะยิ่งไปใหญ่เลย เขาเห็นปุ๊บเขาก็บอกว่ามันไม่ได้นะ พอไม่ได้พอเราก็มารู้ว่าเผาไปแล้วเนี่ย มันก็รอดไม่เป็น พอศพต่อมาก็มี หน่วยงานของชมรมสองล้อใจบุญที่เกื้อหนุนผู้ยากไร้เนี่ย ให้ชุดมา2ชุด โรงพยาบาลทหารเรือให้มา3หรือ4ชุดเนี่ยแล้วก็ ชาวบ้านตรงนี้ซื้อมาให้อีกชุดหนึ่งพระซื้อมาให้อีกชุด มันรวมๆกันแล้ว8ชุดน่ะ ก็ซักพอตัวไหนขาดก็ทิ้งไอ้ตัวไหนไม่ขาดเราก็แช่น้ำยาไฮเตอร์ ไอ้อะไรนะอะไรนะเตสตอนเหรอนั่นน่ะ แล้วก็ไปตากแดด เพื่อจะมาใส่ใหม่ แต่คนเขาบอกว่าผิด มันอันตรายเชื้อไม่รู้มันติดอยู่กับชุดหรือเปล่าบอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ลุงก็ พยายามทำดิ้นรนทุกอย่างยาก็ไม่ได้ฉีด ลุงจะเอาชีวิตรอดยังไงก็นั่งคิดนั่งคิด
ลุงแล้ววัดเนี้ยค่ะเผามาทั้งหมดกี่ศพแล้วลุง
วันนี้รวมแล้วก็57
57 วันหนึ่งนี่เผาได้กี่ศพครับรับได้กี่ศพ้
ใช่ ก็ตอนนี คือสุขภาพลุงเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มล้าแล้วก็คือได้2ศพเต็มที่
วันละ2ศพ
ใช่
ลุงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่า1 วัน1ศพที่ลุงจะต้องทำหน้าที่เนี่ยลุงทำอะไรบ้างจนทำให้แบบสุขภาพลุงทรุดเลย
คือต้องถูน้ำยาทั้งศาลาเลย ถูศาลา อะไรเรียบร้อยตี 5เนี่ยตื่นมาเก็บกระดูกเรียบร้อยรอญาติเขามาเก็บกระดูกเสร็จก็ถูศาลาเสร็จพ่นน้ำยา แล้วก็จัดเนี่ยเตรียมพร้อม รอรับเขาที่จะมาต่อ คือเขาก็จะโทรมาจองไว้อย่างเนี้ยเราก็จะรับเขาต่อเลย เช้ามาก็อย่างเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน พอญาติก็มาเก็บกระดูกแล้วก็เวียนกันอยู่อย่างเนี้ยถูพ่นน้ำยา ก็บางทีมีพระมาช่วยมั่ง เราก็ไม่อยากให้ท่านมาเสี่ยง เพราะท่านก็ยังไม่ได้ฉีดยากันทั้งนั้น ก็บอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ให้ขึ้น แล้วมันมีอยู่เคสหลังๆเนี่ย40ขึ้นแล้วนะ ไอ้บ้านเนี่ยเขาตาย2ศพศพแรก ลุงเผา ประมาณ3 โมงเย็น5 โมงเสร็จลุงก็เหนื่อยนั่งอยู่เขาก็โทรมาอีกแล้วลุงผู้ใหญ่บ้านหนูหมดแล้วลุงช่วยเผานะ บอกได้ขอเป็นพรุ่งนี้10 โมงแต่โรงพยาบาลไม่ยอม ให้เอาศพออกมาอยู่นั้น
เดี๋ยวนี้เลย
ใช่แล้วเรียกเขาแพงมากค่าถุงใส่ศพมันใบละ300คิดเขา7,000จาก นะมาถึงนี่ เรียกเขา17,000
แค่ศพแค่เคลื่อนย้ายศพที่วัดแค่นั้นเอง
ใช่เคลื่อนย้ายศพจากนั้นมาถึงนี่แต่ผมไม่เอ่ยชื่อโรงพยาบาลเขานะเพราะมันไม่มีหลักฐาน
ได้ได้
แต่ว่าคนที่เป็นเนี่ย3 เคสทั้งหมดที่โดนโรงพยาบาลนี้
โอ้ทำไมทำแบบนี้เนาะ
ใช่ ก็คือเราก็สงสารผลปรากฏ เราก็นั่งอยู่ตรงนั้นว่าเหนื่อยก็เหนื่อยเสร็จไปแล้วศพหนึ่งอีกศพหนึ่งก็นัดพรุ่งนี้เราดีใจพอเขาโทรมาเขาบอกเขาไม่ยอมเลย ก็เลยพอดีใครไม่รู้ประสานกับทหาร เอาเขาไปเผาถึงปทุมนู่น
อืม
แล้วผมมาเจ็บใจคือมาเจ็บใจวัด ทำไมไม่รับเขา จากนี่ไปปทุมผ่านไปกี่ร้อยวัด ในกรุงเทพ
อืม
ใช่ไหมมันนั่นน่ะมันหดหู่ที่สุดคือผมช่วยเขาไม่ได้ นั่งร้องไห้เลย สงสารเขา มาเขาก็ไม่ได้เห็นใครลูกก็ต้องไปยืนอยู่ฝั่งนู้น ใช่ไหม ไม่มีใครเลยอ่ะลุงถึงต้องทำบางคนไม่ได้มาไม่ได้ลุงต้องทอดผ้าเองวางดอกไม้จันทน์เอง จุดธูปพระถวายของเองหมด
เราเหมือนเราเป็นญาติคนหนึ่ง
ญาติผู้ใหญ่เขาโทรมาเลย พี่ต่อยช่วยหน่อยนะคนรู้จักกัน ที่บ้านติดหมดเลยออกมาไม่ได้ช่วยเป็นญาติทีจัดการเรื่องงานศพให้ที นะ ทำพิธีให้แทนหมดเลยทุกอย่างลุงก็ทำให้ทุกศพลุงไม่เคยทิ้ง แม้กระทั่งกระดูกลุงก็จะไม่ทิ้ง เดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้าโควิดหมดลุงก็จะทำบุญให้อาจจะเอามาสวด แล้วก็มาเลี้ยงพระแล้วก็ถึงเอาเขาไปลอย ที่ญาติไม่เอาไม่มีใครเอา ด่านสุดท้ายไม่มีใครสื่ออะไรทุกอย่างไม่เคยมีใครมามองเลย เงียบหมด เขาก็ไม่ได้ห่วงชีวิตเราอะชีวิตเราไม่ใช่หมูใช่หมานะเอาเชื้อโรคมาให้เราแล้วก็ทิ้งให้เราตายอยู่อย่างนี้เหรอติดตายอยู่อย่างนี้เหรอมันไม่ถูกต้อง มันไม่เป็นธรรมกับผม ผมก็ต้องสู้ สู้เพื่ออะไรเพื่อพี่น้องพ่อแม่ของผมก็พ่อแม่ผมตายแล้วแต่ว่าพี่น้องลูกหลานผมยังมี ใช่ไหม ผมก็ยังรักยังห่วงเขา แล้วเราจะไม่สู้ไม่สู้ก็ไม่ได้ไม่สู้เราตายแน่โรคติดเราตายยาก็ไม่ได้ฉีด ไปลงทะเบียนก็ยังไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง